เพราะเมื่อไหร่ที่เราจดจ่อโฟกัสสมมุติให้ครูให้หนูหนูแบบมองลายมือตัวเองจริงไหมจริงใช่ไหม ทุกคนค่ะยกมือขึ้นมาค่ะมองลายมือตัวเองค่ะ ลายมือของฉันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขณะที่หนูจดจ่อโฟกัสอยู่ที่ลายมือของตัวเองหนูจะมองไม่เห็นหน้าครูพี่ตุ้มในไลฟ์สดจริงหรือไม่จริงหนูจะมองไม่เห็นหน้าเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆจริงหรือไม่จริงหนูจะมองไม่เห็นใครที่ยืนข้างๆหนูจริงหรือไม่จริงเพราะหนูกำลังโฟกัสเรื่องนี้เหมือนกันอีนี่กวนตีนกูกูแม่งอยากตบมันสักทีทำไมนิสัยแย่แบบนี้วะแล้วหนูไม่ย้ายโฟกัสหนูกำลังโฟกัสพอโฟกัสเกินสิบเจ็ดวินาทีสามสิบแปดวินาทีหนึ่งนาทีแปดวินาทีกฏจักรวาลกฏแรงดูดกดสิบเจ็ดวินาทีกำลังรวมตัวค่ะเป็นคลื่นค่ะสิบเจ็ดวินาทีมวลกำลังรวมมวลเล็กๆโฟกัสเอาอีกเอาแบบนี้อีกเอาแบบนี้อีกเอาแบบนี้อีก อืม เรากำลังเรียกร้องค่ะกำลังโหยหากำลังบอกมันว่าเอาอีกนะป้าป๋าป้าป๋าเอาอีกเอาแบบนี้อีกเอาหงุดหงิดเอาโมโหมันกวนตีนหนูแย่มากอีเนี่ยนิสัยไม่ดีเอาอีกเอาอีกเอาอีกเขาจะดึงดูดให้เราเรื่อยๆเพราะหนูกำลังโฟกัสเนี่ยหนูไม่เห็นใครเลยไม่เห็นครูพี่ตุ้มไม่เห็นเม้นเพื่อนไม่เห็นแม่โสภาไม่เห็นคนยืนข้างๆว่าหนูโฟกัสลายมือหนูอยู่เมื่อหนูโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นกำลังขยายหนูกำลังสั่งสิ่งนั้นค่ะให้เกิดขึ้นกับชีวิตหนูเมื่อไหร่ที่โฟกัสมันยิ่งโฟกัสมากๆเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เร่าร้อนรุนแรงมากๆค่ะ